Mod TA สิบห้า Perseus รุ่นใหม่ของ JOOLA ตีแรงสะใจ สวัสดีครับผมสาม Dink a lot Dink a lot Review วันนี้ผมจะมารีวิวไม้ Perseus Mod TA สิบห้า ของแบรนด์ JOOLA นะครับ ซึ่งไม้ตัวเนี้ยหลายๆคนคงจะสงสัยว่าแล้วมันต่างจากไม้ JOOLA Gen สาม ยังไง ไม้ JOOLA Gen สาม คือไม้ที่เขาจะมีสีหลายๆสีเนาะแล้วก็แบบโคกับนักกีฬาหลายๆคนที่เพิ่งออกมาช่วง สองสาม เดือนก่อน แต่ว่าปัญหาก็คือไม้ Gen สาม เนี่ยเขาโดนแบนโดยตัว USAP Approved แต่ไม้ตัวเนี้ยเขาอะทำออกมาและได้รับ USAP Approved เรียบร้อยแล้วสำหรับไม้ตัวนี้นะครับ ก็สเปคจริงๆแล้วอ่ะเหมือนตัว Gen สาม เลย แต่สำหรับผมตัวเนี้ยมันเป็น Perseus เนาะส่วน Gen สาม เขาจะมีทั้ง Perseus Hyperion Scorpius แล้วว่า Magnus ก็มีตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบกับ Gen สาม อ่ะรู้สึกว่ามันเป็น Perseus ของ Gen สาม ที่มีความป๊อปในแบบ Magnus คือมันเป็น Perseus ที่ป๊อปมากกว่า Perseus ของ Gen สาม ก็เหมือนว่ามันเป็นการรวมกันของไม้ Gen สาม เข้าด้วยกันนะ ผมรู้สึกว่ามันใช้ง่ายกว่าไม้ Gen สาม หลาย ๆ ตัว แล้วก็มีความ balance ไม้ Gen สาม ที่ผมใช้มามันจะมีความป๊อปมากเกินไปนิดนึง และรู้สึกว่า reset ยาก แต่ตัวเนี้ยพอใช้ปุ๊บ ประมาณ สองสาม ลูก warm สัก สองสาม ลูกก่อนนะครับ จะเริ่มคุ้นเคยแล้วก็ dink หรือ reset ได้เลย นอกจากนี้นะครับตัวเนี้ย top spin ของเขาอ่ะค่อนข้างที่จะคงที่ แล้วก็ให้ spin ที่ที่มากพอสมควร ส่วนจุดเด่นของตัวนี้ที่ต่างต่างจาก Gen สาม ยังเห็นได้ชัดนะครับ ผมรู้สึกว่าหนึ่งเลยก็คือเรื่องดีไซน์สำหรับผมนะ ปกติ JOOLA เวลาเขาออกไม้มาเนี่ยจะมีความแบบโอแบบโบหน่อย คือมีความแบบ maximal สีจัดจ้านอะไรอย่างนี้ แต่ตัวเนี้ยออกมาแบบเอาใจคนมินิมอลเลย อาจจะเป็นเพราะเขารีบผลิตหรือเขารีบดีไซน์หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเอาเป็นว่าตกหลายคนได้นะครับตัวนี้ดีไซน์สวยขาวดำแล้วก็ซ่อนตัวหนังสือไว้อย่างนี้จบ ส่วนข้างๆก็เป็น Pro Player Edition นี่นิ่งๆ สวยๆ ง่ายๆ จบเลย ตัวไม้ Perseus Mod TA สิบห้า นะครับ ก็อย่างที่เห็นออกมาในรูปทรงไฮบริดเนาะแล้วก็ด้ามเขาก็เป็นขนาดปกตินะไฮบริดผมว่ามันก็เหมือน back to basic กลายเป็นไม้ที่ว่าเออใช้ง่าย drop ได้ drive ได้ใช้ได้ทุกลูกเลย แล้วก็อีกอย่างคือเขายังคงเป็น Core Propulsion นะครับ ตัวนี้ก็คืออ่าเทคโนโลยีเดียวกับตัว Gen สาม จะมีความยุบเข้าไปตอนตีแล้วเด้งออกไป ใครที่รู้สึกว่าปิดเกมยังไม่ดี เวลาแบบเราเป็นลูกแบบต้องการให้เกมนี้จบเนี่ย ก็ใช้ไม้นี้ก็ถือว่าเป็นตัวปิดเกมที่ดีได้เลย ตัวมาตรฐานของไม้นะครับ ก็ยังคงเป็น Thermal Form ตัวความหนาก็ สิบหกมิลลิเมตรแล้ว ก็ข้างในก็เป็น Honeycomb Core นะครับ ตามมาตรฐาน ผิวไม้ก็เป็นคาร์บอน ที เจ็ดร้อย เหมือนเดิมนะครับ คาร์บอน raw สิ่งที่ลืมไปไม่ได้สำหรับตัวไม้ Gen ทรี หรือไม้รุ่นนี้ก็ตามนะครับ เขาก็จะมีแอปพลิเคชันของ JOOLA ที่สามารถสแกนได้ว่าไม้ของเราเป็นไม้แท้หรือเปล่า สามารถเอาแนบกับตัว เอามือถือเราแนบกับตัวไม้ได้เลย ก็จะขึ้นมาเป็นของเราเป็น model number ที่เท่าไหร่ มันก็จะขึ้นมานะครับสำหรับผมนะครับ ไม้ตัวนี้ ค่อนข้างที่จะใช้แล้ว ได้ power มากขึ้น ดูมีความเกรี้ยวกราดมากขึ้นในการใช้ ไม้ Mod ที เอ สิบห้า ก็ทั้งตั้งแต่เปิดเกมเสิร์ฟมาเนี่ย ผมว่าการการเสิร์ฟแล้วใช้ไม้ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบ เพราะว่าเขา top spin สูงมาก แล้วก็ มันได้ทั้ง power ได้ทั้ง spin ทำให้ลูกที่ออกไปจากมือเราอะ อย่างอย่างน้อยตอนถ้าสมมติเราเอาไปเปิดเกม ลูกแรกลูกที่สองเราได้เสิร์ฟเงี้ยผมว่ามันอาจจะกินเสิร์ฟได้ ไม้ตัวนี้ผมว่าก็เหมาะสำหรับระดับ intermediate ขึ้นไปส่วนตัวนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นไม้ที่ยังคงต้องมีการควบคุมหน้าไม้ที่ดีอยู่ เพราะยังมีความป๊อป มากพอสมควร ก็คือตีแล้วมันเด้งเร็ว มันจะแต่ว่าเวลาเราตีลูก soft shot อ่ะเขา absorb absorb ได้ดีนะครับ ก็คือลูกที่มันไม่ได้แรงมากเนี่ยเขาควบคุมทิศทางได้ดีอยู่ แต่ถ้าเราต้องการรับลูก volley หรือว่าลูกที่เป็น fast hand หน้าเน็ตเร็วๆเงี้ยเราอาจจะต้องควบคุมหน้าไม้ได้ค่อนข้างดีหน่อยสำหรับใครนะครับไม้ตัวนี้ คนที่เคยใช้ไม้ตัวไหนมาก็ตามแล้วรู้สึกว่าอยากอัปเกรดศักยภาพของไม้ทั้ง spin ทั้ง power ผมมั่นใจว่าในตัวเนี้ยมีครบ ข้อสองนะครับ คนที่ใช้ Gen ทรี มา แล้วรู้สึกว่า มันมันเกือบจะเข้ามือ มันเกือบจะแบบดีแล้ว แล้วก็ อยากหาสักตัวที่มันแบบถนัดมือกว่า ผมว่าไม้ตัวเนี้ยเขารวม Gen ทรี เข้าไว้ด้วยกัน แล้วทำให้มันใช้ง่ายขึ้น และอีกอย่างก็เป็น USAP Approved ด้วย ข้อ สาม นะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับ JOOLA เนี่ย ผมว่าถ้าไม่มีตัวนี้มันเหมือนรุ่น Limited Edition ยังไงก็ไม่รู้ คือเขาอย่างที่บอกเนาะดีไซน์เขาไม่ค่อยออกมาแบบนี้ แล้วผมรู้สึกว่าเราใช้ไม้ JOOLA มาหลายตัวเงี้ย ถ้ามีตัวแบบนิ่ง ๆ สวย ๆ แล้วก็ศักยภาพดี ๆ ไว้สักตัว คงจะทำให้ มันแบบคอลเลกชัน JOOLA มันครบ แล้วก็ออกมาสวยงามนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถดูลิงก์ช่องทางการซื้อได้ที่ข้างใต้คลิปเลย เราจะแปะลิงก์ไว้ แล้วก็มีโค้ดส่วนลดบอกไว้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม Dink a lot เพื่อรับข้อมูลใหม่ๆ เกี่ยวกับ Pickleball นะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยว่าอยากให้เราเนี่ยรีวิวไม้ไหน แบรนด์ไหน เพื่อที่เราจะได้เอามาทดลองใช้จริงให้คุณดู Dink a lot Review ใช้จริง เล่นจริง ขอบคุณครับ